สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาดูการเตรียมความพร้อมของตะวันฉายก่อนที่จะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับซุปเปอร์บอนนะครับไฟต์นี้เรียกได้ว่าหลายคนนี่ก็เสียงแตกนะครับบางคนก็บอกว่าไฟต์นี้นะครับตะวันฉายอาจจะโดนซุปเปอร์บอนแก้มือชนะก็เป็นได้นะครับไฟต์นี้ตะวันฉายก็ไม่ยอมได้ง่ายๆนะครับกว่าจะได้เข็มขัดแชมป์มานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไฟต์นี้นี่ทางด้านตะวันฉายเองนะครับก็เน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับอาจจะเอาหมัดนี่แหละครับเป็นลูกทีเด็ดเพื่อที่จะปิดเกมสั้นซุปเปอร์บอนให้ได้นะครับหลายคนก็ประมาทตะวันฉายนะครับเพราะไฟต์ที่แล้วนี่ที่เขาเจอกับโจณัฐวุฒินี่วันนั้นนี่หลายคนก็มองว่าเขาน่าจะแพ้โจณัฐวุฒินะครับไฟต์นี้เขาก็เลยเก็บบทเรียนนะครับเก็บประสบการณ์จากไฟต์ที่แล้วนะครับมาพัฒนาตัวเองนะครับให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับมาคราวนี้นะครับด้วยเรียกได้ว่ามากับลายสักใหม่นะครับที่แขนซ้ายนะครับไฟต์นี้ก็เรียกได้ว่าเสี่ยแขกนี่ก็ติวเข้มหมัดให้กับตะวันฉายเป็นพิเศษนะครับเรียกได้ว่าติวอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะมาเรียกว่าเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากแข้งซ้ายที่หนักหน่วงรุนแรงแล้วนะครับนอกจากลูกเตะเพลงเตะแล้วก็ลูกถีบเลยนะครับไฟต์นี้ก็มีหมัดนะครับที่เป็นหมัดชุดหวังที่จะเผด็จศึกซุปเปอร์บอนเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่เสี่ยแขกก็คุมเข้มเป็นพิเศษนะครับเรียกได้ว่าตะวันฉายเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่มีระเบียบวินัยสูงมากๆนะครับเรื่องการซ้อมนี่หายห่วงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องบอกอะไรให้ยากนะครับเขามีวินัยในตัวเองสูงมากๆนะครับเป็นนักมวยที่ขยันนะครับและเสี่ยแขกนะครับยังคุมเข้มด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีเข่านะครับมีเพลงเข่ามาเพื่อที่จะอัดซุปเปอร์บอนเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าอาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทยในไฟต์นี้ตะวันฉายนี่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับดูที่ซุปเปอร์บอนเท่านั้นแหละครับว่าจะต้านความสดความแรงความหนุ่มของตะวันฉายได้หรือไม่นะครับตะวันฉายก็ยืนยันนะครับว่าไฟต์นี้ยังไงยังไงนะครับเข็มขัดแชมป์ต้องอยู่ที่เดิมอย่างแน่นอนนะครับและเขาก็ประกาศนะครับไม่ว่าไฟต์นี้นะครับผลการชกนี่จะเป็นยังไงก็ตามนะครับไฟต์ต่อไปนี่เขาขอโอกาสนะครับล่าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งจากซุปเปอร์บอนคืนเหมือนกันนะครับไฟต์นี้เรียกได้ว่าตะวันฉายเองนะครับร่างกายนี่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกได้ว่าอาวุธอะไรหลายๆอย่างในการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนี่ถือว่าไฟต์นี้เกินร้อยจริงๆนะครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมนี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับไฟต์นี้ยังไงยังไงก็เกินร้อยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตะวันฉายนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นี้นะครับเราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนแชมป์นะครับและนี้เราก็รอติดตามนะครับแต่ไฟต์นี้นี่ตะวันฉายนี่ย้ำนะครับว่าก็มีทีเด็ดอยู่ที่หมัดเหมือนกันนะครับดูว่าหมัดและศอกของตะวันฉายนี่จะสามารถปิดเกมสั้นซุปเปอร์บอนได้หรือเปล่านี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับคู่นี้แฟนมวยรักใครชอบใคร ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพื่อนเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ นะครับ แอท พี วาย สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ